ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเก็บมะนาวนะครับ ซึ่งเป็นพืชผักสวนครัวของพวกเราที่ปลูกไว้รับประทานเองนะครับ ลูกใหญ่ทีเดียวครับคุณผู้ชม นี่ครับลูกเบ้อเริ่มเลยเดี๋ยวผมจะเก็บไปฝากคุณผู้ชมที่กรุงเทพนะครับนี่ครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมก็ถ้าใครต้องการก็ ทักมาที่แอดมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ ลูกใหญ่ๆน้ำเยอะทีเดียวครับ นี่ครับลูกใหญ่บึ้มเลยนะครับเดี๋ยวผมเห็นลูกใหญ่ๆทางนี้อยู่นี่ครับทางนี้ก็ลูกใหญ่เดี๋ยวผมจะเก็บลูกใหญ่ๆก่อนนะ นี่ครับ ลูกใหญ่ๆน้ำเยอะครับ นี่ก็ลูกใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไปฝากคุณผู้ชม เพื่อนๆโอเคโอ้ต้องเก็บระวังนะครับ เวลาเก็บมะนาวมันจะมีหนามนะครับ คุณผู้ชมต้องเก็บแบบดูดีๆนะครับ นี่ผมจะเก็บลูกใหญ่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้พวงใหญ่มากดกทีเดียวนะครับ เป็นมะนาวที่ปลูกไว้ในบ่อซีเมนต์นะครับ นี่ครับ ลูกใหญ่แล้วน้ำเยอะนะครับ นี่ผมสังเกตดูผมบีบแบบนี้ รู้สึกว่ามีน้ำมันนุ่มๆเยอะทีเดียวครับ นี่ครับลูกใหญ่ทีเดียวครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะบิดเอาลูกใหญ่ๆนะครับเอาลูกเล็กไว้ เดี๋ยวนะครับ ต้องบิดค่อยๆนะครับ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็ลูกใหญ่ แล้วก็เหลือลูกเล็ก ๆ ไว้นะครับเอาลูกใหญ่ๆมาก่อนเอา อ้าวหลุดมาเลยทีนี้เอาพอละ อันนี้อยู่ละโอเค แล้วก็ตรงนี้สามลูก สามลูกนี้ก็คือใหญ่ทีเดียวครับ อันนี้มันมาทั้งพวงเลยก็เอาไปทั้งพวงเลยมันจะได้เกิดใหม่ได้นะครับ แบบสดๆนะครับ คุณผู้ชม นี่ครับ ผมเก็บมะนาวแบบสดๆทีเดียวครับ ลูกดก และ